สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปเที่ยวบ้านไทรงามนะครับตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ ถ้าผู้ใดที่มาบ้านไทรงามนะครับก็มาจากหนองบัวระเวเลยบ้านศิลาทองไปน้อยหนึงนะครับ จะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ จะอยู่ติดทางถนน225ชัยภูมิเลยนะครับ จะมีป้ายน้อยๆติดไว้ว่าบ้านไทรงามนะครับ จะเข้าไปอีกบ่ไกลครับจากถนน225ไปกับประมาณ 2 กิโลนะครับ2กิโล ขี่เข้าไปเรื่อยๆก็ที่เป็นถนนลาดยางแบบนี้แหล้วครับเนี่ยแยกจะอยู่ตรง บ้านศิลาทองนี่แหละพี่น้องขี่เข้าไปก็บ่ไกลครับ2กิโลเพราะว่าอันนี้ผมก็เพิ่งเคยเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ สำหรับบ้านไทรงามเนาะ ถนนเส้นนี้จะไปตัดกับพุละทางหลวงชนบทอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่มาจากสะพานยาว สะพานยาวออกไปบ้านโป่งนกนะครับ อันนี้จะ ตัดกันอยู่หมองบ้าน ไทรงามนี่แหละพี่น้องเข้ามาก็ที่เป็นถนนลาดยางสองเลนสวนแบบนี้เลยครับตรงซ้ายมือก็ที่เป็นส่วนมากก็ที่เป็นป่ามันนะครับ ป่ามันแล้วก็ ปลูกอ้อยปะปนกันไปเนาะครับทั้งสองข้างทางเนาะแล้วก็มีสวนผลไม้ก็หลายพี่น้องสวนผลไม้ก็หลายสำหรับบ้านไทรงามนี่ เข้ามาก็ที่มีป่าบักเขียบป่าผลไม้ป่าทุเรียนโอ้ยหลายอย่างครับบอกบ่ถูกเพราะว่า เพิ่นเฮ็ด พืชไร่สวนผสมน้ำนะครับแล้วก็เป็นพืชพวกมันสำปะหลังกับพวกสับปะรดก็มีพี่น้องก็เห็นอยู่เป็นบางแปลงเนาะ พอขี่เข้ามาบรรยากาศบ้านเพิ่นก็ เขียวขจีร่มเย็นดีครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะต้นไม้ก็เขียวทั้งสองข้างทางเลย สำหรับบ้านไทรงามก็เป็นหมู่บ้านที่ขนาด บ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยจนเกินไปนะครับจะเป็นชุมชนที่ แบบชนบททั่วไปของชาวบ้านอีสานบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง แล้วก็อาชีพหลักๆก็ที่เป็นเกษตรกรทั่วไปเนาะครับคือจั่งที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะส่วนมากก็ที่ปลูกมันปลูกอ้อยนี่แหละครับพี่น้องปลูกกล้วย แล้วก็สวนผลไม้เป็นบางอย่างเนาะครับเป็นบางอย่าง แต่หลักๆก็ที่เป็นพวกอ้อยพวกมันนี่แหละ พอขี่เข้ามาบรรยากาศสองข้างทางบ้านเพิ่นก็ ที่ประมาณนี้เนาะผมไปช่วงเช้าๆพี่น้องเช้าเติบอยู่แล้วก็ คนก็เริ่มออกไปไร่ไปนาเบิดแล้วนี่คือภาพบรรยากาศมุมสูงของบ้านเพิ่นเนาะครับถ้าตรงตามถนนเส้นนี้ไปพูดไปเรื่อยๆจะออกไปบ้านสะพานยาวเนาะ ออกไปบ้านสะพานยาวได้ นี่คือบรรยากาศภาพมุมสูงของบ้านไทรงามนะครับตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ นี่ครับคือบรรยากาศบ้านเพิ่นเนาะ ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีแล้วบ้านไทรงามนี่ต้นกำเนิดชื่อบ้านนี่ผมคิดว่าต้องมีต้นไทรงามเนาะครับต้นไทรเนาะต้นไทรใหญ่พี่น้อง แล้วก็ คือเป็นชื่อตั้งบ้านเลยเนาะสำหรับบ้านไทรงามนี่ ต้นไทรใหญ่แล้วก็ต้นงามพร้อม อันนี้ผมคิดว่าเด้อนะพี่น้องแม่นบ่สำหรับ ผู้ใด เกิด